โอ้ย
เอ้ยนี่คิดจะกินกันอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษที
สมควรได้รับโทษถูกขังไว้ได้สมควรแล้วเป็นนกที่ไม่น่ารักเลย
ก็มันช่วยไม่ได้อะเกิดมากับสัญชาตญาณนักฆ่า
ไม่ต้องมาอ้างข้าคูเลย
ว่ายอมต่อให้เป็นนักล่าก็ถือว่าเห็นแก่ตัวฉันเป็นนักล่าที่เห็นแก่ตัว ไม่น่าถึงไม่มีใครคบไม่มีเพื่อน <laughs> หาไม่ได้ชาตินี้ไม่มีหวัง
โอ้อย่าไม่ต้องร้องไห้หรอกนะขอโทษแล้วกันที่เมื่อกี้ตวาดใส่อ่ะ
ขอละแก้โซ่ให้ทีคราวนี้รับรองจะช่วยจริงสัญญาเลย
ไทบีเรียส ขอโทษนะที่ต้องพูดอะไรรุนแรงอะแต่ ฉันชักไม่ไว้ใจคุณแล้วอ่ะ ไม่ร้องนะไม่ร้องแต่ไม่ว่าใครก็ควรได้โอกาสแก้ตัวใช่ไหมคุณแค่นกแก่ไม่มีใครคบและที่มีท่าทางแปลกๆก็เพราะว่าถูกปิดตาขังเอาไว้บนหลังคางั้นเอางี้ละกันนะถ้าคุณหาแม็กซ์เจอแล้วก็ เดี๋ยวเป็นเพื่อนสีให้
เพื่อนสีอย่างนั้นเหรอเธอกับฉันเนี่ยนะ ได้ฟังดูเข้าท่า งั้นลุยกันเลย
โอเค
แล้วเจ้าแม็กซ์เธอเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นไง
สีน้ำตาลขาวตัดขนสั้นหล่อลึกมีเลสไนดวงตามีแววเป็นประกาย
ฟังดูชวนจิ้น
<laughs> ฟินจินอย่าบอกใครเลยแหละแบบว่าเฮ้ยพอเถอะพอเลย
ถ้าเจ้าของฉันมาช่วยใส่หมวกแล้วปลอมเป็นฉันแทนด้วย
ได้ขอบคุณนะ